ผมมานั่งคิดทบทวนดูว่ามนุษยชาติบนโลกใบนี้ มีกี่คนที่เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วประสบความสำเร็จ และอะไรเป็น ตัวปฏิกิริยา ก่อให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จถึงขั้นมั่งคั่งร่ำรวยได้ ผมกำลังพูดถึงมนุษย์ทั่วๆไปที่ไม่ได้มีฐานทรัพย์ไม่ได้มีพ่อแม่รวยไม่ได้มีทรัพย์มาก่อนนะครับก็คือใช้ชีวิตเหมือนคนคนทั่วๆไปเขาเรียกรากฐานของสังคมใช่ไหมคือฐานพีระมิดแล้วเขาทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จผมมานั่งคิดวิเคราะห์ดูมนุษย์คนหนึ่งไม่ว่าจะเกิดกี่ชาตินะครับใช้เวลาถ้าโดยปกติโดยไม่ดิ้นรนขวนขวายจะใช้เวลาในการตกผลึกหรือตระหนักรู้จนกว่าจะประสบความสำเร็จจนเจอหนทางช่องทางต้องใช้เวลาถึงสองร้อยปี ต้องใช้เวลาถึงสองร้อยปีคุณมีเวลาขนาดนั้นไหมครับไม่มี ไม่มีและคนที่สำเร็จแล้วทำไมถึงสำเร็จได้ผมก็มานั่งคิดว่าเขาตระหนักรู้เรื่องราวบางอย่างนะครับมาถอดรหัสดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จจนร่ำรวยได้หรือตัวผมเองเนี่ยพลิกชีวิตมาได้อย่างไรผมก็เลยสงสัยแล้วก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วเราพลิกมาได้ยังไงอ๋อเราตระหนักรู้อะไรบางอย่างเราเรียนรู้อะไรบางอย่างเราเปลี่ยนอุปนิสัยอะไรบางอย่างที่ คนที่มั่งคั่งประสบความสำเร็จเขาทำ จริงๆแล้ว เขาไม่ได้เป็นความลับอะไรเลยเขาบอกเขาเขียนหนังสือบอกเขามีการทำรายการบอกเขามีการพูดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคุณมาร์คไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีบิลเกตไม่ว่าจะเป็นใครเขาบอกทุกอย่างไม่มีอะไรปิดบังแต่เราทำแบบเขาไม่ได้ทำไมนี่ครับผมเลยตั้งคำถามแล้วผมทำได้เท่าเขากี่อย่างเขาสมมุติว่าคนที่มีเศรษฐีระดับโลกเขามีคุณสมบัติตืดๆๆๆหนึ่งร้อยอย่างสมมุตินะครับ ผมอาจจะทำได้แค่ห้าอย่างสิบอย่างผมถึงจับได้แค่เงินล้านไม่ได้เป็นร้อยล้านหมื่นล้านพันล้านเพราะฉะนั้นผม เทตัวเองต่อไปต่อไปต่อไปถ้าอยากจะขยับขยับไปอย่างนั้น ที่ผมถามตรงนี้คุณอาจจะพอใจกับชีวิตความเป็นอยู่ที่ผมมาเล่าตรงนี้ในฐานะคนที่ใช้ชีวิตมาสี่สิบกว่าปีตอนนี้อายุห้าสิบเอ็ดช่วงสี่สิบกว่าปีกลางๆล้มเหลวไม่เป็นท่าสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วกลับมาพลิกชีวิตได้ก็นั่งนึกย้อนแล้วถามตัวเองว่าวันนั้นตอนนั้นอารมณ์นั้น ผมคิดอะไรอยู่ผมทำอะไรอยู่ นะครับผมก็มานั่งคิดว่าอ๋อ ชีวิตมนุษย์ทั่วๆไปเราไม่มีทางที่เราจะตรัสรู้ไม่เอามาเราไม่เกี่ยวกับศาสนาแล้วกันนะครับเราไม่มีทางที่ตระหนักรู้ว่าทำแบบนั้นทำแบบนี้สิแล้วเราถึงจะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีกับเขาได้เราไม่มีทางถ้าเราไม่มีใครไกด์ไลน์หรือเราไม่มีความสนใจเขาเรียกอะไรนะ เจาะจงอะไรบางอย่างเข้าไปอันนี้สามสิบหกล้านคนผมมาเล่าจากชีวิตว่าถ้าวันนี้คุณอยากเปลี่ยนฐานะอยากพลิกเป็นเศรษฐีได้มันมีกลไกอะไรบ้างวะจากประสบการณ์ตรงของผมจริงๆนะครับที่ใช้ชีวิตมาเกือบห้าสิบปีแล้วพังและกลับมาได้อย่างนี้ครับผมให้ข้อสรุปเลยว่า ย้อนไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วแล้วผมก็ทำธุรกิจแล้วก็เจ๊งธุรกิจแล้วก็เจ๊งแล้วก็ขาดทุนแล้วก็ขาดทุนเป็นอย่างนั้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าชีวิตมันอย่างนี้ครับ มันเหมือนร่องแผ่นเสียง มันเหมือนร่องแผ่นเสียง แผ่นเสียงทุกแผ่นนะครับมันจะมีร่องแผ่นเสียง ผมยกตัวอย่างนะครับคำว่าร่องแผ่นเสียงเราจะวนอยู่ในช่องแผ่นเสียงนั้นเพลงนั้นซ้ำๆเดิมๆเดิมๆตลอดเวลาผลลัพธ์เลยออกมาเป็นอย่างที่คุณเป็นอย่างที่ผมเป็นที่ผ่านมาผมใช้ชีวิตยืนอยู่ในร่องแผ่นเสียงที่ใครบางคนหรือตัวผมหรืออดีตผมขีดเขียนเอาไว้ว่ามันต้องเดินผ่านร่องนี้เท่านั้นเสียงมันถึงจะออกมาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ผมยกตัวอย่างของเรื่องร่องแผ่นเสียงนะครับหลายๆคนอาจจะเกิดไม่ทันเนาะแผ่นเสียงแต่อาจจะเคยดูทีวีบ้างละอาจจะเคยเห็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เรามีบ้างแหละแผ่นเสียงเอามาใส่แล้วมันจะมีเข็มแล้ววางลงไป มันก็จะเดินไปตามร่องของมันเพลงเพลงนั้นมันถูกกำหนดมาแล้วเปรียบเหมือนชีวิตครับ เปรียบเหมือนชีวิตคุณทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเหมือนเดิมๆผลลัพธ์มันเลยเป็นเหมือนเดิมไม่ต่างจากนั้นถ้าคุณมีรายรับเดือนละ หนึ่งหมื่น มันก็คือได้เดือนละ หนึ่งหมื่น ถ้าคุณมีรายรับเดือนละ สามหมื่น มันก็คือ สามหมื่น แต่บางคนมีร่องแผ่นเสียงที่สามารถทำรายรับได้เดือนละเป็นแสนเป็นล้านผมเปรียบเทียบนะครับให้เห็นภาพว่าเราใช้ชีวิตผลลัพธ์ที่เราเป็นอยู่วันนี้ตอนนี้สามสิบล้านคนตอนนี้เกิดจากเราเดินตามเข็มมันเดินตามร่องแผ่นเสียงที่อดีต เราไปรับรู้มาเรามีความเชื่อ พ่อแม่เราสอนครูบาอาจารย์สังคมอะไรก็แล้วแต่หล่อหลอมจนมาเป็นผมเป็นคุณเป็นเราเป็นทุกๆคนและคุณก็เลยเดินตามร่องแผ่นเสียงแบบนั้นแบบนั้นไม่มีทางจะเป็นไปอย่างอื่นได้ถ้าคุณไม่ถูกหวยไม่ได้รับสมบัติก้อนโตมรดกไม่มีทางที่คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มันอยู่ในร่องแผ่นเสียงเดิมนะครับใครเป็นคนกำหนดร่องนั้นเรานี่แหละครับอดีตต่างๆมันเป็นกำหนดเราเรียนรู้มาแบบนี้เว้ยเราจบปริญญามาอย่างนี้เว้ยเพื่อนเขาทำแบบนี้เว้ยพ่อแม่เราสั่งสอนมาแบบนี้เว้ยเราเชื่อไปแล้วแล้วทำไปแล้ว จนเป็นวนลูปชีวิตเราเป็นแบบนั้นผมก็เลยมานั่งดูอะไรเป็นตัวกำหนดอ๋อพฤติกรรมและอดีตเราต่างหากที่กำหนดให้เรามาเป็นมายืนอยู่ณจุดนี้วันนี้ไม่ว่าคุณจะยืนอยู่จุดไหนเป็นหนี้เป็นสินเหมือนผมไหมตอนอายุสี่สิบห้าหรือวันนี้ประสบความสำเร็จมีบ้านมีครอบครัวนั่นคือวิธีคิดวิธีที่อดีตคุณทำร่องแผ่นเสียงอันนั้นเอาไว้และคุณก็วนมันมาตามนั้นและผลลัพธ์คุณได้ตามนั้นนี่คือสิ่งที่ผมคิดและถอดมันออกมาแล้วอะไรอีกล่ะที่เป็นตัวกำหนดจริงๆแล้วมนุษย์ทุกๆคนมี ดี เอ็น เอ ความเป็นมนุษย์มนุษยชาตินะครับความเป็น ดี เอ็น เอ มันเป็นตัวกำหนด ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ทุกๆคนตั้งแต่ยุคถ้ำยุคโบราณมันเป็น ดี เอ็น เอ เร็วอันเดียวกันนะครับสร้างให้เราหวาดกลัว สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราคือความหวาดกลัว คุณจะเปลี่ยนงาน คุณจะหวาดกลัว คุณจะมีความกลัวเข้ามา แล้วเวลาจะทำอะไร เราก็จะเอาตามที่ความสะดวกสบาย ความเขาเรียกอะไรปลอดภัย ชีวิตเราจะใช้ ดี เอ็น เอ เราถูกโครงสร้างแบบนั้น ไม่ผิดนะครับ ที่วันนี้เราจะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรกัน ไม่ผิดนะครับ เพราะ ดี เอ็น เอ เราถูกสร้างมาแบบนั้น ตั้งแต่มนุษย์ยุคถ้ำ เวลากลัวอะไรขึ้นมา ก็วิ่งหนีเข้าถ้ำ ก็แบบนั้นนะครับ จนมีมนุษย์บางคนที่คิดค้นวิธีที่จะต่อกรกับสัตว์บางชนิด ทำขวานทำอะไรขึ้นมาเพื่อต่อสู้ นั่นคือมนุษย์บางคนเริ่มไม่กลัวนะครับ แต่จริงๆ ดี เอ็น เอ มนุษย์คือกลัว กลัวมันทุกสิ่งที่คุณไม่เคยทำมันมาก่อน คุณจะกลัว ครั้งแรกที่คุณจะขี่จักรยาน คุณจะกลัว ครั้งแรกที่คุณจะว่ายน้ำ คุณจะกลัว ครั้งแรกที่คุณหัดขับรถยนต์ คุณจะกลัว แต่พอคุณทำมันได้ ทำมันเป็น แล้วคุณจะเคยชิน เคยชิน ความกลัวนั้นจะหายไป สิ่งที่ผมมาบอกนี้วันนี้ว่า ไลฟ์สด ผมก็กลัว ผมไม่กล้ามาทำรายการแบบนี้ เราไม่ใช่ผู้หญิง เราไม่มีจริตอะไรแบบนั้น แล้วเรามาทำได้หรือ ผมก็กลัว แต่ผมได้ฝึกทำมันและทำมันทุกวัน ทำมันทุกวัน ความกลัวเหล่านั้นมันหายไป หายไปเองนะครับ